สวัสดีครับ พามาย่างเลาะเบิ่งสวนนะครับนี่ หลังจากตัดหญ้าแล้วก็มาเบิ่งสวนครับ ตัดหญ้าแล้วก็ดูดีครับ ดูดีขึ้นตรงไหนติเป็นแต่ได้กินอยู่ครับ เห็นบ่ครับ แดดจะส่องตาแน่นิดนึงนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมเลยครับ เห็นบ่ครับ น้ำท่วมเลย น้ำท่วมเต็มเลย เดี๋ยวจะพายาง เดี๋ยวจะพายางมึงเลาะรอบเบิ่งสวนนะครับเด้อ สวนกับพ่อเบิ่งอยู่นะครับเด้อ หลังจากตัด หลังจากตัดละ เด้อครับเด้อ น้ำท่วมเต็มเลยนะครับ เห็นบ่ฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมเต็มเลย โอ้ มันก็ งามไปอีกแบบเนาะครับเนาะ มันก็ดี ตกแห้งเติบอยู่ครับ โอ้ฝนตกแห้งเติบตัวนี่ อันนี้ พุทราพุทราสามรสผมนะครับกำลังกำลังติดดอกครับกำลังออกดอกครับพุทราสามรสครับ กำลังออกดอกครับ งามอยู่ดีครับ พาน้ำไปเลยครับนี่ มะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวน้ำหอม พี่น้องเห็นกล้วยผมบ่กล้วยผมนี่ มันเป็นกล้วยพี่เลี้ยงเนาะ ปลูกผมก็บ่ได้สนใจปานใด อีกอย่างหนึ่งมันปลูกมาแล้ว สี่ห้าปีแล้วสินะ มันก็เลยจะบ่ค่อยงามปานใด ธรรมดาถ้ามีเวลานี่มาขุด ขุด ปลูกใหม่ อันนี้ผมใส่ยังใส่ต่อเก่าต้นเก่าอยู่มันก็เลยจะอาจจะมีโรคภัยมาหลายในนิดนึงครับ ผมใส่เป็นพี่เลี้ยง พี่เลี้ยง ใช้เป็นพี่เลี้ยงต้นบักพร้าวผม บักพร้าวผมก็ใหญ่มาตั้ง ห้าปีแล้วเนาะ แต่ว่าต้นกล้วยผมก็ยังพอได้ได้กินอยู่เด้ครับ พอได้กินอยู่ งามอยู่ดีครับต้นมะพร้าวผมก็ได้ พอเบิ่งอยู่ พี่น้อง เห็นเขา ถ่าย ทงไฮ่ทงนาลงนะได้วิวเป็นล้าน บาดเจ้าของอ่ะถ่าย สวนถ่าย ให้ อาจจะได้อยู่ดอกจักสิบล้านพู้นละ แต่ว่าสิบล้านคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นจังสันเด้อซอยกันเนี่ย สิพามาเบิ่ง สำหรับคนมันปลูกมาฝังเนาะ ผู้เขาเจ้าก็มาโอ้ยพายางเลาะยางเลาะแต่อัน ยางเลาะแต่นาเอามายางเลาะเบิ่งอันนี้บ้าง มาเบิ่งเด้อพี่น้องได้ อันนี้สละอันนี้อันนี้สละผมนะครับนี่นะพี่น้องนะ ผมคิดว่านานาจะตายครับนี่สละผมนี่ สละผมนี่ การตายมันจะตายมาจากยอดนะครับนี่ ใจจริงไม่อยากให้ตายหรอกครับนี่ปลูกเป็นสละ สละสุมารี เห็นไหมครับยอดมันตายยอดมันเน่าครับแต่ว่าผมอยากให้มันแตกออกข้างๆอยู่ครับ ธรรมชาติของของพืชแล้วเนาะ มันจะบ่ยอมตายมันจะต้องแตก ความคิดผมเด้อมันต้องแตกกิ่งแตกหน่อมาออกมาข้างๆครับนี่ อันนี้ยอดมันตายครับเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ ยอดมันตายครับเพราะว่าคล้ายๆกับว่า มันอาจจะโดนยังเจาะโดนยังเนี่ยครับเนี่ย